ก็รถเพิ่งเข้ามาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะพี่ จะพาไปดูนะใครมีเงิน 100,000 บาทได้ Mitsubishi lancer ไปใช้งานเลยนะครับผมนะเบาะหนังละดูแลรักษาง่าย อย่างที่2เกียร์ออโต้พี่หนุ่ม เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ไปสนใจนะโทรมาได้ที่เบอร์ 097 939 3974 หรือ add Line เข้ามาที่ @popk สวัสดีครับผมบอยสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้จะพาไปดูกับรถราคาไม่ถึง 100,000 บาทครับผมสุดยอดปะสุดยอดปะสุดยอดปะนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับพี่นะก็รถเพิ่งเข้ามาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะพี่ ใครที่อยากไม่พลาดนะแบบว่าโอ้โหผมย้ำเลยนะรถเข้ามาใหม่ปุ๊บไปปั๊บมาปุ๊บไปปั๊บนะครับใครช้าบอกเลยว่าอดนะพี่นะใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้อะที่ติดตามผมไว้เลยทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook TikTok ป๊อบายสามเหลี่ยมออโต้หรือว่าสามเหลี่ยมออโต้นะครับภาษาไทยเลยนะพี่นะ กุญแจมิตซูเป็นไง
นี่คืออะไร
Lancer
แลนเซอร์
ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเลยนี
เออนั่นละ
่ครับพี่ให้เห็นกุญแจก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะนี่ครับพี่รถผมโคตรเยอะผมบอกเลยนะครับแล้วแต่ละคันมีแต่แบบ ชุบปะปีทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ จะพาไปดูนะใครมีเงิน 100,000 บาทได้ Mitsubishi lancer ไปใช้งานเลยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถจะเป็นยังไงนะครับผมมาเลยพี่ นี่เลยครับผม นี่คือรถบ้านแท้แท้เลยนะครับลูกค้ามาฝากขายนะครับมาฝากจอดทิ้งไว้นะครับเป็นกุญแจรีโมทซะด้วยนะครับ เสียงก็ได้นะครับผมบอกเลย เปิดเข้ามาครับภายในนะครับที่เห็นก็คือเป็นเบาะหนัง two-tone นะครับแล้วแต่ละข้างสีไม่เหมือนกันด้วยเป็นไง ได้ไหม
ล้ำไปอีก
ล้ำไปอีกนะ90,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรครับพี่เฮ้ย อย่างนี้ครับขึ้นมาครับอ้าวอย่างแรกแล้วที่เห็นแล้วคือหนึ่งเบาะหนังละดูแลรักษาง่าย อย่างที่สองเกียร์ออโต้พี่หนุ่ม เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ไป นะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์ มันต้องกดปลดล็อกก่อน เอาจริงไหมเนี่ย
เอาจริงไหม อันนี้ก็คือสตาร์ทแบบ
พี่หนุ่ม อ้าวโอ้มันเป็นปุ่มสตาร์ท
มันเป็นปุ่ม
โอ้โห
มันเป็นพุทสตาร์ท โอ้โห
เฮ้ย
โคตร
เฮ้ย มันเป็นปุ่มสตาร์ทโอ้โหนึกว่า
ไม่ตัดนะ
ไม่ตัดเลี้ยวไปเลย
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
นะครับ <laughs> เอาคุ้มไม่คุ้มนะครับ โอ้ยเครื่องรอบมานะครับแอร์เรามาดูแอร์กันเลยนะ อุ้ยแอร์เย็นเลย โอเคครับเป็นไงเรียวไหม 99,000 บาทครับ แอร์เย็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนัง
พุชสตาร์ทพร้อม
push start พร้อมนะครับผมนะกระจกว่าไง กระจกออโต้ด้วยไปนะครับและสิ่งต่อไปของเรานะครับคือสิ่งสำคัญเลย แอร์เย็นต้อง
เพลงเพราะ
นะครับรถมันถึงจะครบสูตรนะพี่ เอาอีกแล้วนะครับ
เอาจังใสมาดิ หมุน
อ้าวสบายใจละถ้าอย่างนี้ นะครับ โฆษณานะโอเคนะ โอเคนะพี่หนุ่มโอเคไหม
โอเค
ถือว่าโอเคละ โอเคละถ้างี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้วัสดุเป็นหนังเลยนะมาพร้อมลายไม้นะครับที่เฮ้ยเอาเรื่องอยู่แล้วตอนดับยังไง อ๋อดับแบบนี้เลยนะครับผมนะ ได้มากนะครับ Mitsubishi lancer ราคา 99,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ สนใจนะโทรมาได้ที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add Line เข้ามาที่ @popkk นะครับเหมือนที่บอกนะครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกเราครับทีมงานพ่อไอสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ